เราเป็นแบรนด์ชุดนอนคนไทยที่เราตั้งใจทำโดยฝีมือคนไทยนะ แล้วก็จุดเด่นของเราคือเรื่อง no bra ลายเนี่ยจะไม่ได้หาจากแบรนด์อื่นได้เลย การที่เราทำ Product ให้แตกต่าง ไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือคนต่างชาตินะคะเขาก็สนใจอยากลอง
อืม
เหมือนจากชุดนอนที่ทุกคนอาจจะมีภาพจำว่าต้องอยู่ในบ้านเท่านั้น อยู่ในห้องนอนเท่านั้น แต่เราได้อยู่บนรันเวย์ที่นิวยอร์ก
ค่ะ
ขายออนไลน์มาตลอด ทุกอย่างกลายเป็นว่าเราเป็นการ learning by doing ลองทำไปเรื่อยๆ
อืม
ถ้าเกิดลอง way นี้เราไม่ work เราก็ต้องรีบปรับ
อืม สิ่งที่ยากที่สุดในการทำธุรกิจของ Slip to Sleep คิดว่ามันคืออะไรอะคะ Day Build อี พี นี้นะคะ เราพาทุกคนมาอยู่กันที่หน้าร้านของ Slip to Sleep แบรนด์ชุดนอนโนบราฝีมือคนไทยที่ตอนนี้ดังไกลไปทั่วโลกค่ะ โดยปีที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ เขาสามารถทำยอดขายทะลุ หนึ่งร้อย ล้าน และถ้าคิดเป็นจำนวนชุดนะทุกคน Slip to Sleep เนี่ยเขาขายชุดนอนได้เฉลี่ยปีปีหนึ่งถึง หนึ่งแสน ชิ้นเลย ซึ่งวันนี้ค่ะเราจะมาคุยกันกับคุณอิว co-founder ของแบรนด์ Slip to Sleep กันนะคะ ว่าเขาสามารถทำชุดนอนให้กลายเป็นสินค้าที่แตกต่าง แล้วก็เป็นไวรัลขนาดนี้ได้ยังไง ซึ่งตอนนี้พี่อิวก็อยู่กับเราตรงนี้แล้วค่ะ สวัสดีค่ะพี่อิว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ขอมาหาถึงที่หน้าร้านเลยนะคะ
ค่ะยินดีค่ะ
ซึ่งตรงนี้ที่เราเห็นค่ะพี่อิว อันนี้คือสินค้าของ Slip to Sleep น่ารักนุบนิบเต็มไปหมดเลย
ขอบคุณค่ะ
นะคะ อย่างตรงนี้ที่เราเห็นกันค่ะพี่อิวขออนุญาตหยิบให้ทุกคนดู อันนี้คือคอลเลกชันใหม่ล่าสุดเลยที่เราเพิ่งปล่อยออกมาใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ นี่ก็จะเป็นคอลเลกชัน Care Bear นะคะก็คือเราตั้งใจทำมาพิเศษก็คือเป็น
อืม
collaboration กับทาง Care Bear เป็น
ค่ะ
license ค่ะ
อ่าซึ่ง feedback ล่าสุดเป็นยังไงบ้างคะพอปล่อยออกไป
ดีมากเลยค่ะ ก็คือมีแฟนคลับ Care Bear มาตามซื้อเยอะมาก
อืม อ๋อซึ่งจริงๆ อันนี้ไม่ใช่คอลเลกชันแรกที่เรามีการแบบคอลเลกชันกับลายการ์ตูนน่ารักน่ารักแบบนี้ แต่ก่อนหน้านี้ก็มีนี่เลย ฝั่งนี้ค่ะมีมูมินด้วย
ใช่ ใช่ค่ะ
นะคะ ทีนี้อยากให้พี่อิวเล่าให้ฟังหน่อยค่ะว่าเขามีความแตกต่างยังไงกับชุดนอนที่เราเห็นทั่วๆไปบ้างคะ
ค่ะ ก็จริงๆ ชุดนอนของเราเนี่ยก็จะมีจุดเด่นอยู่ สาม อย่างด้วยกันนะนะคะ
ค่ะ
ก็คืออย่างแรกเลยก็คือเราจะใช้เฉพาะเป็นเส้นใยธรรมชาติเท่านั้น ก็คือจะเป็นผ้า
ค่ะ
cotton ร้อยเปอร์เซ็นต์ทั้งหมดค่ะ
อืม
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือจะเป็นเรื่องสีแล้วก็ลายที่เราตั้งใจออกแบบมาพิเศษก็คือลายเนี่ยจะไม่ได้หาจากแบรนด์อื่นได้เลยก็เราออกแบบทุกลายด้วยตัวเอง
ค่ะ อา
แล้วก็ส่วนอีกเรื่องหนึ่งก็จะเป็นเรื่องจุดเด่นของเราคือเรื่อง no bra ค่ะก็คือ
อืม
เอ่อจะเห็นว่าเราอ่ะจะมีกระเป๋าสองข้างของทุกชุด ก็คือเราตั้งใจทำให้กระเป๋าสองข้างเนี่ยหนาพิเศษเพื่อที่ว่า
ค่ะ อืม
สาวๆเนี่ยจะได้ไม่ต้องใส่บราเวลาที่ใส่ชุดนอนค่ะ
โอ้โฮ อันนี้คือแบบจุดเด่นเลยสำคัญเลยถ้าเกิดว่าพูดถึง
อืม ใช่
Slip to Sleep ปุ๊บ ก็จะนึกถึงชุดนอนที่แบบ
ใช
No bra ใส่แล้วแบบสบายใจนะคะ
่ ใช่ค่ะ แต่ยุว่าจริงๆแบบเหมือนสิ่งที่รู้สึกว่าทำให้เราแตกต่างจริงๆ คือเรามีความตั้งใจอยากจะให้เขา
อืม
no bra ได้จริงๆอะค่ะก็คือตั้งแต่ทำมาตั้งแต่ปีแรกเนี่ยคือเราทำมา
อา
ห้า ปีแล้วเนาะเราก็มีการรับ
ค่ะ
feedback ลูกค้ามาเรื่อยๆ เอ๊ะลูกค้าเขาอาจจะสรีระที่กระเป๋าเราอาจจะไม่ครอบคลุมเขาหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มีการทำให้กระเป๋าใหญ่ขึ้น
อา
หรือว่าแม้แต่ผ้าเองอะถ้าเกิดอันไหนที่ผ้าบางเนี่ยเราก็จะทำกระเป๋าหนาพิเศษก็คือเป็น
ค่ะ ค่ะ
ห้า ชั้นอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่า
ค่ะ
ถ้าเป็นรุ่นปกติเราอาจจะเป็น สาม ชั้น
ก็คือเราใส่ใจถึงขั้นที่ว่าเนี่ยแหละ cotton ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่าถ้ามันมีความแบบหนาบางไม่เท่ากันเราก็จะปรับตรงเนี้ยให้มันแบบสามารถ
ใช่
cover ได้นะคะ
ใช่ค่ะ
อ่าทีนี้นอกจากคอลเลกชันที่เรามีการ collab แล้วค่ะ พี่อิวขอไปดูทางด้านในร้านได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
ตรงนี้เนี่ยมีอีกหลากหลายคอลเลกชันเลยที่หลายๆคนน่าจะเคยเห็นผ่าน
ใช่
feed กันอยู่แล้วนะคะ เอ๊ะแต่ตรงนี้เรามีเห็นติดป้ายว่าเป็นแบบไทยดีไซเนอร์ค่ะพี่อิวอันนี้คืออะไรยังไงอะคะ
ค่ะ ก็คือเราก็จะมี collab กับทางเป็น Illustrator คนไทยค่ะเอ่ออย่างคอลเลกชันนี้ก็คือจะชื่อ
ค่ะ
Doggy กับ Cream Puff ก็คือจะเป็นลายน้องหมา
อืม
แล้วก็จะออกแบบกับคุณปลายฟ้าค่ะอืม
ค่ะนอกจากจะเป็นแบรนด์ไทยแล้วเรายังสนับสนุนแบบไทยดีไซเนอร์ดีไซน์แล้วก็ออกแบบโดยคนไทยจริงๆด้วย อย่างด้านฝั่งเนี้ยค่ะพี่อิวเห็นว่าเป็นลวดลายแบบน้องช้างด้วย อันนี้ความตั้งใจของเราของคอลเลกชันนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะ คือพอมีลูกค้าต่างชาติมากขึ้นเราก็เลยต้องเหมือนตามฟัง feedback เขาด้วยดูว่าลูกค้าต่างชาติเขาชอบอะไร
อืม
เขาชอบลายแบบไหนของเราก็เอ่อก็มีลูกค้า
ค่ะ
request มาแหละว่าเป็นลายช้าง
อืม
เพราะมันก็คือความเป็นไทยแหละเนาะ
อ๋อ
เราก็เลยทำออกมาเป็นลายช้าง ซึ่งลายนี้จะชื่อว่า
ค่ะ
Baby ช้าง ก็จะมีความช้างแบบที่น่ารักแบบ slip to sleep จริงๆ อันเนี้ยเราก็ตั้งใจทำให้มันมีความไทยด้วยกันที่ให้น้องช้างเนี่ยเหมือนเล่นกันและเล่นไทยค่ะ
นะคะ อืม
ก็คือจะเป็นแบบ
อ๋อ เป็น detail
มีว่าวมีม้าก้านกล้วยอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อุ๊ย ก็เป็นแบบ detail เล็กๆ
<laughs> ใช
น้อยๆ ที่เราแบบยังใส่ใจแล้วก็ใส่เข้ามานะคะ
่ ค่ะ
และอย่างเมื่อกี้ที่พี่อิ้วนะคะ ได้บอกกับเราว่าเรามีการแบบทำคอลเลกชันเริ่มที่จะแบบเอาใจชาวต่างชาติมากขึ้นด้วยนะคะ
อืม
อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งประเด็นที่อยากจะชวนพี่อิ้วคุยกันนะคะ เดี๋ยวขอไปนั่งคุยกันเรื่องนี้แบบยาวๆเลยได้ไหมคะพี่อิ้ว
ได้เลยค่ะ
เอาละค่ะเมื่อกี้นะคะพลอยมีโอกาสได้ไปลองชุดนอนของ Slip to Sleep มาเรียกได้ว่าหลากหลายมากๆเลยค่ะ แล้วแต่ละชุดก็คือมีความแบบใส่สบายแล้วก็โนบราได้จริงๆค่ะทุกคน แต่ว่ามีจุดหนึ่งที่น่าสนใจมากๆนะคะ ก็คือแต่ละชุดของเราอ่ะมันจะมีความแบบเดี๋ยวมีแขนสั้น
อืม
มีแขนยาวให้เลือกหรือว่าขาสั้นขายาวหรือแม้แต่เดรสอย่างเงี้ยค่ะพี่อิวอยากให้เล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมว่าทำไม product ของเราอ่ะถึงต้องแบบมีความหลากหลายขนาดเนี้ยค่ะ
ค่ะก็จริงๆเหมือนพอเราทำมาห้าปีเราก็ฟัง feedback ลูกค้ามาเรื่อยๆลูกค้าก็จะคอย request ให้เราเรื่อยๆอะค่ะว่า
อืม
เอออยากได้เป็นชุดเด็กนะอยากได้เป็นไซส์เล็กลงนะจากเดิมตั้งต้นเราอาจจะมีแค่
ค่ะ
M L X L อย่างเงี้ยค่ะเราก็อยากจะทำให้ครอบคลุมกับลูกค้าทุกกลุ่ม
อืม ซึ่ง feedback ตรงนี้เป็นยังไงบ้างคะพี่อิว
ค่ะก็ดีมากเลยค่ะคืออิวรู้สึกว่าเหมือนพอเราทำมาตอบโจทย์เขาเขาก็สนใจแล้วเราก็ได้ลูกค้ากลุ่มใหม่ๆเพิ่มขึ้นได้ลูกค้ากลุ่มที่กว้างขึ้นค่ะ
อืม อืมกลายเป็นว่าแบบจากตอนแรกที่เราตั้งใจจะแก้
อืม
pain point ให้สาวๆอย่างเดียวตอนเนี้ย่
ใช
มีทั้งแบบหลากหลายวัยหลากหลายเพศมากๆซึ่งอันนี้ก็รวมไปถึงกลุ่มลูกค้าใหม่ๆอย่างชาวต่างชาติด้วยล่าสุดเห็นว่าทางแบรนด์มีแบบไปเดินรันเวย์ด้วยถูกไหมคะที่ต่างประเทศเลยที่มาที่ไปเป็นยังไงบ้างคะพี่อิว
ใช่ ใช่ค่ะ ก็คือจริงๆเอ่อมี organizer ทางของ New York Fashion Week ติดต่อมานะคะว่าเราสนใจไปไหม
อืม
ซึ่งตอนแรกอะเราก็
ค่ะ
question มากๆเหมือนกันคือ
อืม
เรารู้สึกว่า เอ๊ะ ชุดนอนเรามันจะไปอยู่บนรันเวย์ได้จริงๆหรอแต่เขาก็เชื่อมั่น
อืม
เขาก็บอกว่าเออเขาเชื่อว่าเราทำได้เราก็เลยโอเคงั้นลองดู
ค่ะ อืม
ซึ่งก็รู้สึกว่าเออดีใจที่เราก็เป็นแบรนด์ชุดนอนคนไทยแล้วได้เหมือนจากชุดนอนที่ทุกคนอาจจะมีภาพจำว่าต้องอยู่ในบ้านเท่านั้นอยู่ในห้องนอนเท่านั้นแต่เราได้อยู่บนรันเวย์ที่นิวยอร์กแล้วก็รู้สึกว่าเออภูมิใจค่ะ
อา ค่ะ อืม โอ้ซึ่งมันเป็นจุดที่แบบ
อืม
น่าภูมิใจมากๆจริงๆนะคะ แล้วก็ดูจะเป็นแบบอีกก้าวสำคัญของทางแบรนด์ด้วยอ่ะ จากแบบตอนแรกที่เราเริ่มต้นจากแบบแบรนด์บนโซเชียล มีความแบบตั้งใจอยากจะแก้ pain point ต่างๆอะค่ะ จนตอนเนี้ยเราเริ่มแบบขยายกลุ่มมากขึ้นเรื่อยๆแล้ว อยากให้พี่อิวเล่าให้ฟังได้ไหมคะว่าเราเริ่มเห็นกลุ่มลูกค้าที่เป็นชาวต่างชาติอะค่ะ เขาเริ่มเพิ่มจำนวนขึ้นมาได้แบบชัดๆจริงๆช่วงไหนอะคะ
อืมเริ่มต้นอะนะคะจริงๆเราก็เอ่อขายออนไลน์มาตลอดแล้วเราก็เริ่มรู้สึกว่าเออเราอยากหากลุ่มลูกค้าใหม่ๆด้วยเราก็เลยคิดว่ากลุ่มลูกค้าต่างชาติเนี่ยน่าสนใจ
อื
เราก็เลยมองว่างั้นการที่เราจะแตะกลุ่มลูกค้าต่างชาติอะ
ม ค่ะ
มันอาจจะต้องเริ่มจากเป็นลูกค้าที่เป็นลูกค้านักท่องเที่ยวหรือเปล่า
อืม
เราก็เลยลองดูว่าเอ๊ะงั้นเราไปลองไปขยายทางออฟไลน์ดีไหมลองไปเปิดหน้าร้านดีไหมซึ่ง location ที่มีลูกค้าต่างชาติก็จะเป็นนี่แหละก็คือเป็นสองสาขาแรกของเราก็คือพารากอนกับเซ็นทรัลเวิลด์ค่ะพอเริ่มเห็นว่าเออจริงๆลูกค้าต่างชาติเขาก็เข้ามาซื้อเราอย่างตอนแรกที่เราอาจจะยังไม่ได้โปรโมทมากยังไม่ได้มีเขาอาจจะยังไม่รู้จักแบรนด์เราแต่ว่า
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม
เขาเห็นสินค้าเราแล้วเขาก็ชอบเขาก็ซื้อเราก็เลยเห็น potential ตรงนี้ค่ะแล้วก็เลยเริ่มลองขยายตลาดต่างประเทศมากขึ้นอืม
อืม ค่ะ ซึ่งพอกลุ่มลูกค้าเราเริ่มแบบอ่ะลองไปเปิดสาขาซิ
อืม
แล้วกลุ่มลูกค้าต่างประเทศก็มาจริงๆ
อืม
เริ่มสนใจ product ของเราจริงๆอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่
มันมีผลต่อสไตล์การทำธุรกิจหรือว่าเอ๊ะ product ใหม่ๆที่เราจะออกยังไงบ้างคะ
อืม คิดว่าสิ่งที่เป็น challenge ในการทำธุรกิจของเราก็คือเราต้องเข้าใจ behavior ของเขาด้วย
อืม
ก็คือเราต้องรู้ว่าเขาชอบชุดนอนแบบไหนชอบลายแบบไหนแล้วก็จะมีการ
ค่ะ
survey หน้าร้านแล้วก็
อืม
มีการดูว่าเออลูกค้าอย่างล่าสุดที่เราทำลายช้างออกมาอย่างเงี้ยค่ะเราก็รู้สึกเราก็มีการ
ค่ะ
survey กับลูกค้าต่างชาติหน้าร้านว่าเออเขาอยากได้ลายไหนเป็นพิเศษหรือเปล่าซึ่งเขาก็
อืม
request ลายช้างมา
อืม
อิวก็เลยคิดว่าเออมันเลยเหมือนเปลี่ยนมุมมองว่าไม่ใช่แค่เราทำเพื่อ feedback ลูกค้าคนไทยแล้วนะแต่เราก็ต้องเข้าใจพฤติกรรมของลูกค้าต่างชาติด้วยเหมือนกัน
ค่ะ อืม ลองยกตัวอย่างได้ไหมคะ ประเทศไหนที่แบบเป็นกลุ่มลูกค้าของเราบ้างคะตอนนี้
อืม เรามีมาจากทุกทวีปเลยค่ะก็คือเอเชีย
โอ้ ค่ะ
ยุโรปหรืออเมริกาหรือว่าแม้แต่ออสเตรเลียนิวซีแลนด์ก็มีนะคะแต่ยุคิดว่าสิ่งที่แบบเราอาจจะเซอร์ไพรส์คือตอนแรกๆเราอาจจะคิดว่าความที่เป็นชุดนอนโนบราเราอาจจะเป็น
อืม ค่ะ อืม
culture ที่เป็นความเป็นเอเชียหรือเปล่าแต่ว่าความจริงแล้วอะฝั่งตะวันตกฝั่งยุโรปเขาเองก็ชอบสินค้าเราเหมือนกันเอ่อซึ่งตรงนี้เนี่ยเอ่อที่อิวจะเซอร์ไพรส์ก็คือแบบอาจจะมีประเทศที่เราอาจจะไม่ค่อยคุ้นเคยหรืออยู่ไกลมากๆแต่ว่าเขาก็ซื้อของเราเช่นมีเม็กซิโก
อือฮึ อา โอ้ ค่ะ อืม
มีเอ่อมอริเชียสอะค่ะที่เขามามาที่หน้าร้านใช่
Mauritius อุ๊ยอันนี้คือแบบใหม่มากพี่อิ้วค่ะ ไม่เคยได้ยินเลย ซึ่งเราก็ทำ survey มีแบบ Data หลังบ้านใช่ไหมคะทำให้เราเห็นว่าแบบเนี่ยแหละมันคือกลุ่มลูกค้าใหม่ๆ
ใช่ค่ะ ใช
หรืออาจจะเป็นประเทศที่เราคาดไม่ถึงก็ได้นะคะ
่
อยากให้พี่อิวเล่าให้ฟังว่ามี feedback ไหนไหมจากลูกค้าทั้งชาวไทยชาวต่างชาติอย่างเงี้ยค่ะที่เราแบบรู้สึกว่าประทับใจ รวมไปถึงแบบมันส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลงบางอย่างของแบรนด์เราค่ะ
อืมก่อนหน้าเนี้ยเราจะมองว่าถ้าลูกค้าที่เขาเป็นนักท่องเที่ยวที่เขามาหน้าร้านน่ะ
อืม
เขาอาจจะเป็นการมาครั้งเดียวก็คือเหมือนมาเที่ยวแล้วก็มาแวะซื้อแล้วก็กลับไปแต่กลายเป็นว่าเรามีลูกค้าประจำเรามีลูกค้าต่างชาติที่เขามาแล้วมาอีกค่ะ
อืม ค่ะ อื
ก็คือเหมือนมาแล้วเขาก็ทุกครั้งที่มาไทยเขาก็จะแวะมาร้านเรา
ม
<laughs> ก็คืออาจจะซื้อให้เพื่อนบ้างซื้อให้ตัวเองบ้างหรือว่ามีแต่คนฝากซื้อบ้างอย่างเงี้ยค่ะก็เลยืรู้สึกว่าเออกลายเป็นว่าสินค้าเราอะมันถูกใจเขา
ค่ะ อืม อ ม อืม
แล้วก็เอ่อจากเดิมเนี่ยจริงๆมีเคสหนึ่งที่รู้สึกว่าน่ารักก็คือลูกค้าเป็นคนฟิลิปปินส์แล้วเขาก็เคยมาซื้อของที่หน้าร้านเราแล้วเขาก็มาซื้อบ่อยมากแบบทุกครั้งที่มาก็จะมาซื้อจนมีรอบหนึ่งที่เขาเหมือนมาขอว่าเออเขาขอถ่ายรูปได้ไหมเขาอยากเอาไปขายที่ประเทศเขาเขาก็เลยเหมือนผันตัวเป็นแม่ค้ารับ
ค่ะ อืม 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 ค่ะ อ๋อ
pre-order อย่างเงี้ยค่ะที่ที่ฟิลิปปินส์ก็มี
โอ้ จากลูกค้าเออ
ใช่ใช่ซึ่งเอี้ยวก็รู้สึกว่าเราก็พยายามจะทำหน้าร้านให้
นะคะ อืม
welcome เขาด้วยเหมือนกันพนักงานหน้าร้านพี่ๆ พี ซี เองเนี่ยก็สามารถสื่อสารภาษาอังกฤษได้ภาษาจีนได้บ้างหรือจริงๆบางท่านพูดภาษาเขมรก็ได้อย่างเงี้ยค่ะ
อืม โอ้โฮ เก่งมาก ๆ เลย
<laughs>
ทีนี้อยากรู้ว่าในเรื่องของการทำธุรกิจเนาะ มันก็จะมีในฝั่งที่เรารู้สึกว่า เอ๊ะ มันเป็น feeling ที่ดี เป็น moment ที่ดี แต่แน่นอนว่าความท้าทายก็มีเหมือนกัน อยากให้พี่อิ้วเล่าให้ฟังหน่อยค่ะว่าสิ่งที่ยากที่สุดในการทำธุรกิจเนี่ยของ Slip to Sleep คิดว่ามันคืออะไรอะคะ
รู้สึกว่ายากหมดเลย
<laughs>
<laughs> เพราะว่ารู้สึกว่าคืออี้ว่าความยากมันอยู่ตรงที่ว่าเหมือนเราเองอะทำงานประจำมาตลอดก็เลยเราไม่ได้มีประสบการณ์ในการทำธุรกิจของตัวเองก็เลยรู้สึกว่าจริงๆทุกอย่างอะเราไม่รู้เลยว่าเราออกสินค้านี้ลูกค้าจะชอบไหมหรือว่า
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ
ขายช่องทางนี้จะขายได้หรือเปล่าอะค่ะก็เลยทุกอย่างกลายเป็นว่าเราเป็นการ
อืม
learning by doing ดูจากทำจากประสบการณ์ว่าโอเคก็เลยต้องลองเพราะเราไม่รู้เราก็เลยต้องลองลองทำไปเรื่อยๆมันเลยอาจจะทำให้เราต้องปรับอะไรค่อนข้างรวดเร็วก็คือถ้าเกิดลอง
อืม
way นี้เราไม่ work เราก็ต้องรีบปรับอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่า
อืม อา
คิดว่าแต่ละ phase ก็อาจจะแตกต่างกันไปอย่างตอนตั้งต้นเนี่ยความยากอาจจะอยู่ที่ว่าชุดนอนโนบรามันยังไม่ได้มีในตลาดเราก็ทำยังไงให้เขาซื้อจากชุดนอนที่มันอาจจะเป็นสินค้าที่ไม่จำเป็นต้องซื้อทุกคนอาจจะมองว่าใส่อะไรก็ได้นอนอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าทำยังไงให้เขาซื้ออันนั้นน่ะรู้สึกว่าเป็นความยากในช่วงแรกๆแต่ว่าพอตอนเนี้ยเราเริ่มเติบโตขึ้นแล้วก็คิดว่าความยากคือทำยังไงให้เราโตขึ้นไปอีกทำยังไงให้เราสามารถรักษาพนักงานเราได้ทำให้พนักงานเรามีความสุขแล้วก็โตไปเรื่อยๆแล้วก็ต้องมีความรับผิดชอบต่อสังคมกับสิ่งแวดล้อมด้วยเหมือนกันอย่างเงี้ยค่ะอืม
ค่ะ อืม ค่ะ อา ค่ะ อืม อืม ค่ะ อื ม ดีมาก ๆ เลยอะ ฟังแล้วรู้สึกว่าแบบ เออ เนี่ยแหละนะคะ เป็นแบบแบรนด์อีกหนึ่งแบรนด์ไทยที่เราอยากจะสนับสนุนค่ะพี่อิ้ว ทีนี้ถ้าจะให้พี่อิ้วลองสรุปค่ะ จากที่เรามีการแบบ learning by doing มาตลอด ห้า ปีเนาะ คิดว่าอะไรเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยสำหรับการทำธุรกิจของ Slip to Sleep ค่ะ
การที่เราทำ product ให้แตกต่างอะนะคะคือตั้งแต่ต้นน่ะเราใช้
อืม
strategy ในการทำเป็น product diversification อยู่แล้วอยากจะทำให้สินค้าเราเนี่ยแตกต่างจากคนอื่นๆ
ค่ะอืม อื
ซึ่งพอทำให้แตกต่างเนี่ยกลายเป็นว่าการทำ
ม
marketing อ่ะมันเลยง่ายขึ้นพอรู้สึกว่าไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือคนต่างชาติอะค่ะพอเขาได้เห็นสินค้าเราเขาได้ได้รู้ว่าเออเราจุดเด่นของสินค้าเราคือยังไงเขาก็สนใจอยากลองแล้วก็
อืม อืม อืม
พอได้ลองแล้วเขาชอบเขาก็ไปบอกต่ออย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะอืม
เอออันนี้ก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งซึ่งนอกจากนั้นนะอิ้วว่าเหมือนฝั่งอิ้วเองบริษัทอิ้วเองเนี่ยค่อนข้างที่จะรับฟังเสียงลูกค้าคือเรารับฟัง
อืม
feedback จากลูกค้าทุกทางไม่ว่าจะเป็นหน้าร้านคอยให้
ค่ะ
พี ซี คอยถามหรือว่าทางออนไลน์ก็จะมีการมีน้องแอดมินที่คอยถาม
อืม
feedback จากลูกค้าเรื่อยๆแล้วเราก็นำ feedback นั้นมาปรับอะค่ะ
อืม อืม อันนี้นะคะก็เป็น key สำคัญเลยของ Slip to Sleep เนอะที่เราแบบรับฟัง feedback จริงๆ จากแบบการติดตามของพลอยเองด้วยที่แบบเห็นแบรนด์มาตลอด ห้า ปีนะคะ เราก็เห็นว่า Slip to Sleep มีพัฒนาการไม่หยุดเลย เพราะเขาก็ไม่หยุดพัฒนาตามความแบบต้องการของลูกค้านะคะ ทีนี้ในอีก ห้า ปีข้างหน้าบ้างล่ะคะ พี่อิวมองว่าอยากจะให้ทุกคนนะคะมอง Slip to Sleep เป็นแบบภาพจำแบบไหนยังไงบ้างคะ
จริงๆเริ่มต้นน่ะเราก็อยากจะเป็นชุดนอนที่อยู่ในใจคนเนาะทั้งคนไทยแล้วก็คนต่างชาติในอีกห้าปีข้างหน้าอิ้วก็อยากจะให้เอ่อให้เวทีโลกเขาก็เห็นเราด้วยเหมือนกันว่าอยากให้เขารู้ว่าเราเป็นแบรนด์ชุดนอนคนไทยที่เราตั้งใจทำโดยฝีมือคนไทยนะแล้วก็มีความ
อืม ค่ะ อืม
thoughtful มีความน่ารักแล้วก็มีความ
อืม
unique ในแบบของ Slip to Sleep คืออยากให้เขารู้ว่าอ๋อชุดนอนอันนี้คือ Slip to Sleep ที่เราตั้งใจทำออกมาโดยคนไทยค่ะ
อืม ซึ่งพลอยเชื่อว่าอีกไม่นานค่ะ Slip to Sleep สามารถทำได้แน่นอนนะคะ ทีนี้ถ้าเกิดให้พี่อิ้วฝากนิดนึงค่ะ ช่วงนี้ต่อจากนี้ค่ะ เราจะได้เห็นโปรเจกต์อะไรใหม่ๆจาก Slip to Sleep บ้างค่ะ
ค่ะก็จริงๆเอ่อด้วยความตั้งใจของเราเราก็อยากจะเป็นเราอยากจะรบกวนสิ่งแวดล้อมให้น้อยที่สุดอยู่แล้วเนาะตอนนี้เรากำลังมีทำโปรเจกต์เกี่ยวกับ
อืม
sustainable มาเรื่อยๆแต่คิดว่าปีหน้าน่าจะได้เห็นเป็นรูปเป็นร่างมากขึ้นค่ะแล้วก็อยากจะฝากติดตามเอ่อ
อืม
Slip to Sleep ในต่างประเทศด้วยเหมือนกันคือจริงๆตอนนี้เราจะมีขายที่มาเลเซียสิงคโปร์ฟิลิปปินส์แล้วก็อินโดนีเซียแล้วค่ะแต่ว่า
อืม โอ้ ค่ะ
เราก็อยากจะขยายไปเรื่อยๆก็รบกวนฝากติดตามด้วยนะคะ
อืม โอ้โฮ ก็ต้องรอติดตามกันว่าจะออกมาเป็นยังไงนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณพี่อิ้วมากๆเลยนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สรุปกลยุทธ์ Slip to Sleep ข้อแรกค่ะ คือการทำสินค้าให้แตกต่าง อย่าง Slip to Sleep ที่เห็นว่าสาวๆเนี่ยมี pain point ไม่มั่นใจเวลาต้องใส่ชุดนอนออกไปรับพัสดุ หรือทำกิจกรรมต่างๆ โดยไม่ใส่ชุดชั้นใน เลยปิ๊งไอเดียทำชุดนอนโนบราขึ้นมาเป็นเจ้าแรกๆในไทย ทำให้จากชุดนอนสินค้าที่ดูเหมือนจะธรรมดาเนี่ยกลายเป็นสินค้าที่แตกต่างในระดับโลกได้ สอง ค่ะ คือการรับฟัง feedback ของลูกค้า ทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ ทั้งเพิ่มไซส์และประเภทของชุดนอนให้หลากหลายและครอบคลุม ออกแบบลายและสีให้โดนใจทั้งลูกค้าคนไทยและนักท่องเที่ยว ทำให้จากเดิมที่เน้นลูกค้าสาวๆและคนไทย ตอนนี้ Slip to Sleep เนี่ยสามารถขยายกลุ่มลูกค้าได้กว้างขึ้นมากๆ และตอบโจทย์ความต้องการของลูกค้าทุกชาติ ทุกเพศทุกวัย จนเป็นไวรัลไปทั่วโลกเลย และสุดท้ายค่ะ คือการเลือก location ให้เหมาะกับการขยายตลาด อย่าง Slip to Sleep ที่พอเริ่มมีกลุ่มลูกค้าเป็นชาวต่างชาติมากขึ้น ก็เลือกเปิดหน้าร้านสองสาขาแรก ในที่ที่มีลูกค้าต่างชาติและนักท่องเที่ยวเยอะๆ จนปัจจุบันมีวางจำหน่ายในหลาย ๆ ประเทศแล้วด้วย อย่างสิงคโปร์ มาเลเซีย ฟิลิปปินส์ อินโดนีเซีย แถมยังมี plan ขยายไปทั่วโลกอีกในอนาคตด้วยนะ